ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและลูกศิษย์ลูกหาทุกคน วันนี้ก็มา เปลี่ยนสายลำโพงใหม่ครับ อืมเปลี่ยนสายลำโพงใหม่ สายลำโพงเก่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้ว นี่ก็ กลัวไม่มีกลัวไม่มีคลิปลงครับก็เลยทำนู่นทำนี่ช่วงนี้ก็มันก็ งานก็เงียบๆไม่ค่อยมีงานนะครับ งานก็เงียบๆไม่ค่อยมีงาน ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงก็เลยหานู่นหานี่ทำครับ อ่าตกแต่งรถตัวเอง นะครับ ช่วงนี้งานเงียบๆครับ งานไม่ค่อยนี่ แล้วคุณนี้อากาศมันเย็นด้วย มันจะช่วงนี้มันช่วง ช่วงรอยต่อระหว่างหน้าหน้าฝนกับหน้าหนาวครับแต่ฝนกำลังตกอยู่ฝนก็ตกอยู่ทุกวันนะครับทุกวันนี้ แต่ต่างจังหวัดนี่อากาศเย็นแล้วครับบางบางบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่เนี่ยอากาศก็เย็นแล้ว ครับ แต่กรุงเทพยังมีฝนอยู่ครับกรุงเทพยังมีฝนอยู่ ในกรุงเทพยังมีฝนอยู่ ตกทุกวันครับนี่ตกทุกวันเลยฝน นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายลำโพง ซื้อสายลำโพงใหม่ครับ จะมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนให้หมด เครื่องเสียงผมอยู่ประมาณนี้แหละเครื่องเสียงผมอยู่ประมาณนี้แหละ สายเก่ามัน จะเปลี่ยนสายใหม่ด้วย ครับ ตัวนี้มันจะใหญ่ใหญ่กว่าดูดีดูดีหน่อย จะเปลี่ยนก่อน เครื่องเสียงก็เอามาจาก คันเก่าครับเครื่องเก่าก็มา ตัดต่อ มุม modify ใหม่ ใส่เข้าไป ในตู้แอร์ผมก็ใส่ไว้ข้างบนนี้ตู้แอร์ ไอ้ตู้แอร์อยู่ข้างบนนี้เอาตู้แอร์มาตัด เดิมๆตู้แอร์อยู่ฝั่งนี้ นะครับ มันจะค่อยขึ้นมาแล้วแอร์ก็แอร์ออกไม่ค่อยดีครับเลยเอางี้เป่าแบบตรงๆเนี่ยใส่หน้ากากหาหน้ากากมาใส่เอา หน้ากากมาใส่เอานะครับ พวก พี เอ็ม หรือพวกอะไรก็มาวางไว้นี่ครับ ไม่อยากไปจอดรถมากไว้ข้างหลังแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังฟังข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายลำโพงกันถอดน็อตลำโพงครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา ไปใช้เวลายิงลำโพงนี่แหละครับ แต่ยิงน็อตเยอะๆมันมามือไขไม่ไหวครับ แต่มือมือมือเอามือหมุน นี่ยกมืออีกพอดีครับน็อตมันเยอะ ต้องใช้สว่านไฟฟ้า น็อตเยอะๆแง่เอามือหมุนนี่ มือหยิกพอดีครับ น็อตเยอะๆต้องใช้สว่านไฟฟ้าอย่างเดียวครับ น็อตเยอะใส่ว่าเมื่อใช้มือหมุนไม่ไหว มันเยอะต้องยิงออกยิงออกเลย มันเยอะจัด หมุนด้วยมือนี่ไม่ไหวครับ ต้องมีตัวช่วย ใช่ อันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แช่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  แช่ ฝั่งนี้ท่อแอร์ก็จะเดิน ทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับทะลุขึ้นตรง เจาะลำโพงทะลุขึ้นมานี่แล้วก็ทะลุขึ้นบนนี่เลย นะครับ ท่อแอร์ท่อน้ำทิ้ง นะครับท่อสาย สายน้ำทิ้ง แอร์ ใส่สายแล้วครับเราจะ ใส่กลับแล้วครับใส่กลับ ใส่กลับฝั่งนี้กัน แล้วไปทำฝั่งนึงต่อ ฝั่งนี้ถอดลำโพงมาแล้วครับ เปลี่ยนสายลำโพงใหม่ รู เหยียบเข้ารู โอ้โหข้างหลัง โอเค แค่นี้นะครับ พอจากนั้น ใส่ตัวนี้กัน ปอกสายไฟครับ ทิมมือครับสาย สายทิ่มมือ เสร็จแล้ว ใส่กลับ ใส่แล้วเสร็จแล้วก็ใส่กลับครับ แล้วก็ยึดน็อตยึดน็อต ช่วงนี้งานว่างครับงานว่าง ใครมีรถก็เข้ามาซ่อมได้เลยครับแอร์ ทำแอร์อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ทำ ทำแอร์อย่างเดียว ครับมา ครับ เจอเจอ ทับสายแล้ว มันทับลงมา เจอเจอเจอ ปิดรอยรอยต่อครับ รอยต่อ ปิดรอยต่อไว้หน่อย เพราะว่ามัน ดูแล้ว ไม่ค่อยโสภา ปิดรอยต่อไว้หน่อย อืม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  มีสว่านไฟฟ้านี่ก็ทุ่นแรงไปเยอะครับ เอาไปยิงน็อตเยอะๆพวกน็อตเยอะอย่างเงี้ย เมื่อลำโพงพวกลำโพงน็อตมันจะยึดเยอะมากครับ ต้องใช้สว่านไฟฟ้าช่วย นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นทุ่นแรงเร็วนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ สว่านไฟฟ้า มันก็ดีกว่า มันก็ทุ่นแรงไปเยอะนะครับตรงนี้ ใช้ยิงพวกน็อตเยอะๆครับน็อตเยอะๆน็อตเยอะ น็อตเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรามานั่ง ใช้มือหมุนมือไขเนี่ย ปวดมือตายนะครับน็อตเยอะมาก ต้องใช้ ไอ้โคมไฟฟ้าช่วย เพราะมันเยอะ นะครับ นี่เปลี่ยนสายลำโพงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสายข้างหลัง โอเค ก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว ก็มี power สองตัว ตัวนี้ขับกลางแหลม ตัวนี้ขับ อ่า subwoofer เป็น single amp ครับ power สองตัว ข้างหลังอยู่ประมาณนี้นะครับข้างหลัง ข้างหลังอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตกแต่งเอา มาเพิ่มนี้ตัวนี้โดน โดนน้ำ โดนน้ำแอร์ครับ น้ำแอร์รั่ว ระหยดใส่นะครับมัน ท่อมันตันเลยหยดน้ำใส่เลยผุเลย น้ำแอร์หยดใส่ครับ เลยเป็นสีนี้เลยข้างหลังอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ห่อข้างหลังครับ ไม่ได้ห่อไม่ได้หุ้ม ได้ดูดฝุ่นก่อน ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะได้ดูดฝุ่นก่อน อืมตกแต่งเอาพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ โอเคเดี๋ยวดูดฝุ่นก่อน ฝุ่น ดูดฝุ่นครับดูดฝุ่น ไม่ใช่แลมโบ้นะครับดูดฝุ่น จะทำการ ดูดฝุ่นนะครับ จะทำการดูดฝุ่นหน่อย ฝุ่นเยอะ ก็ดูดฝุ่นหมดแล้วครับ พรมมันจะดูดมันจะดูดยากนิดหนึ่งพรมเพราะว่ามันจะมันมันดูด มันติด ขนาดมือจิบยังไม่ออกเลยครับพรมก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้นะ ก็ดูดไปแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่เบาะละ ตัวนี้ก็เป็นหลุม จะนั่งแบบหย่อนขาก็ได้ครับ จะนั่งแบบหย่อนขาก็ได้ นะครับจะนั่งแบบหย่อนขาอย่างนี้ หย่อนขาอย่างนี้ก็จะนั่งได้ ได้หลายคนอยู่ หนึ่งสองข้างละสอง กลาง ข้างหลังก็ได้จะนั่งจะนั่งได้ประมาณสักสี่คนถ้านั่งแบบนี้ นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าคนถ้านั่งแบบข้างหลังก็ได้ประมาณอีกห้าคนนะครับ ถ้านั่งเบียดเบียดกันก็ได้อาจจะได้ ถึงหกเจ็ดคนนะครับถ้านั่งเบียดเบียดกัน นะครับ แล้วก็จะนั่ง นั่งหย่อนขาอย่างนี้ก็ได้ครับส่วนใหญ่เขาจะไม่นั่งมัน ส่วนใหญ่เขาจะ เขาจะนอน เออ ส่วนใหญ่ก็นั่งกันอย่างนี้นะครับ ก็จะนั่งกันแบบนี้ เด็กๆก็จะชอบนอน เด็กก็ชอบนอน